สี่สิบสี่ ปีแห่งการบ่มเพาะวิชาชีพพยาบาล วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช สถาบันที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์สุขภาวะที่ดีแก่ประชาชน และหล่อหลอมพยาบาลรุ่นใหม่ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ จากจุดเริ่มต้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สู่ย่างก้าวที่มั่นคงตลอดกว่า สี่ ทศวรรษ วิทยาลัยขับเคลื่อนด้วยความเข้มแข็ง สู่การเป็นสถาบันอุดมศึกษา ด้วยการพยาบาลที่ทันสมัย และเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง ความสำเร็จอันเป็นปึกแผ่นในวันนี้ ล้วนเกิดจากความมุ่งมั่นและการวางรากฐานของผู้บริหารจากรุ่นสู่รุ่น จนถึงปัจจุบัน ภายใต้การนำของอาจารย์สุทัศน์ เหมทานนท์ ผู้สานต่อภารกิจเพื่อนำพาองค์กรก้าวสู่ความยั่งยืน วันนี้ในฐานะสถาบันสังกัดคณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก ภายใต้การกำกับของศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์นายแพทย์วิชัย เทียนถาวร อธิการบดี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กมลรัตน์ เทอร์เนอร์ คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก วิทยาลัยมุ่งมั่นเดินหน้าตามแนวคิด สร้างบ้าน สร้างคน สร้างงาน สร้างชุมชนและสร้างสุข เพื่อก้าวสู่การเป็น World Class University for Primary Care คุณภาพที่พิสูจน์ได้ด้วยความสำเร็จ วิทยาลัยได้ผ่านการรับรองมาตรฐานสภาการพยาบาล ห้า ปีต่อเนื่อง สอง วาระ ผลการประเมินประกันคุณภาพการศึกษา เอ ยู เอ็น คิว เอ ได้ระดับคะแนน Overall สี่จุดศูนย์ แบบมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง อาจารย์มีตำแหน่งทางวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์จำนวน เจ็ด คน มีอาจารย์ผ่านการประเมินครูมืออาชีพ ที เอช พี เอส เอฟ จำนวน สี่ ท่าน วิทยาลัยก้าวกระโดดจากสถาบันขนาดกลางสู่ขนาดใหญ่ พร้อมด้วยงานวิจัยระดับนานาชาติ คิว หนึ่ง พัฒนาศักยภาพของคณาจารย์ด้วยการศึกษาต่อระดับปริญญาเอกทั้งในและต่างประเทศ วิทยาลัยผ่านการประเมิน Green Office ระดับทองทั่วทั้งองค์กร ผ่านการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสด้วยคะแนน เก้าสิบห้า คะแนน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัย อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาได้รับรางวัลระดับชาติและนานาชาติจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก รางวัล สี่สิบสี่ ปีแห่งเกียรติภูมิ วิทยาลัยพร้อมก้าวเดินอย่างสง่างาม มุ่งสร้างบุคลากรพยาบาลที่มีคุณภาพเพื่อรับใช้สังคมและชุมชน และก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพปฐมภูมิของโลกอย่างภาคภูมิ